วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูระบบเทรดทองคำกำไรโหดๆมากกว่า 200% ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น โดยการเทรดเพียงแค่ท่าเดียว พร้อมผลทดสอบโดยละเอียดทุกไม้ทุกช็อต โดยการสอนครั้งนี้จะเป็นการสอนบน Time Frame 4 ชั่วโมงในคู่เงินทองคำและท่าเดียวที่ว่านั้นคือท่าไหน และจะเก็บกำไรอย่างไร ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆใน EP ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปรับชมตัวเทคนิคกันได้เลยครับ อะไรคือ key หรือกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบเทรดที่เราสร้างขึ้นมาสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่อง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ขอยกเคสเป็น Ultimate Gold Class คลาสเรียนเทรดทองคำที่ใช้ AI ในการติดตามพฤติกรรมของทองคำที่เปลี่ยนแปลงไปในตลาด ผลการดำเนินงาน 140 วันในบัญชีจริงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปดูกัน Equity Curve ตอนนี้ปิดบวกทำกำไรไปที่ 80.63% โดยที่มี Max Drawdown ต่ำเพียง 13.79% เท่านั้นเองครับ และ key ความสำคัญนั่นคือตลาดเปลี่ยนตลอด 140 วันที่ผ่านมา แต่ระบบ Ultimate Gold Class ก็ได้ปรับเปลี่ยนและวิเคราะห์โดย AI อยู่เสมอตามเช่นเดียวกัน การ maintenance ระบบจึงเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จมากกว่าการหากลยุทธ์ที่เจ๋งๆ แต่สุดท้ายจะไปไม่รอด ยกตัวอย่างเดิมเช่นใครที่ได้เรียน Gold Class ไปแล้วนอกจากทำกำไรได้ ผมอยากให้ลองสังเกตว่าจริงๆ แล้วระบบที่สอนใน System 1 นั้นเป็นระบบที่โคตรง่ายมากๆ เพราะเล่นท่าเดียวใช้ indicator ตัวเดียว ซึ่งเป็น indicator พื้นฐานที่ทุกคนเคยใช้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องตี Elliott Wave ไม่ต้องกาง Fibo หรือค้นหาแนวรับแนวต้าน ซึ่งแต่ละคนวิเคราะห์ได้ไม่ตรงกัน นักเรียนในคลาสจึงได้ใช้ AI เป็นตัวช่วยวิเคราะห์หากลยุทธ์และค่าพารามิเตอร์ที่ดีที่สุดอยู่เสมอ ในทุกการเปลี่ยนแปลงของตลาด เพียงแค่นี้ก็ได้เปรียบสุดๆแล้วครับ ส่วนที่เหลือคือเทรดได้ทันตามระบบ หรือใครที่อยู่ในห้อง VIP Signal Line ก็ตั้งออเดอร์ให้ทันเท่านั้นเอง ดังนั้นอย่าลืมทำการ maintenance ระบบของเพื่อนๆให้เข้ากับตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอกันด้วยนะครับ มาดู indicator ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เราจะใช้ EMA ทั้งหมด 2 เส้นนะ EMA นะเซตค่าอย่างไรนะครับ ดูตามได้เลยนะ เส้นแรกนะครับคือ EMA 50 นะครับผมตั้งเป็นเส้นสีขาวนะฮะ ส่วนเส้นที่ 2 คือ EMA period 90 นะครับ ผมให้เป็นเส้นสีฟ้า ก็จะมีเป็น EMA crossover ตัดไปตัดมานะครับ เพื่อ bias นะครับในการดูเทรนด์ และนี่ก็คือหน้าตา template ของเราในวันนี้ครับ มาในเรื่องของ 3 step เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปอย่างช้าๆแล้วกันนะฮะโดยผมจะทำให้ดูในตัวอย่างขาขึ้นก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถ short note ก็ได้นะ step ที่1นะครับนั่นคือในเรื่องของ EMA crossover นะครับ EMA crossover ก็ช่วยให้เรานะครับไม่หลงทางว่าณปัจจุบันเล่นหน้าใดได้เปรียบนั่นเองนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าตำแหน่งตรงนี้นะฮะ EMA เส้นสีขาวคือ 50 ตัดขึ้นชัดเจนนะครับเหนือ EMA 90 นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น EMA crossover นะครับ bias แล้วนะครับว่าทิศทางนั้นเป็นขาขึ้นแน่นอนนะครับดูตรงนี้ก็รู้นะครับว่าเล่นหน้า buy ได้เปรียบโอเคไหม อันนี้คือ step ที่1นะฮะ step ที่2นะครับง่ายๆนะครับก็คือผมจะรอการ pullback นะครับมาที่เส้น EMA 90 นะครับหรือว่าเส้นสีฟ้านั่นเองนะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการ pullback มาที่เส้น EMA 90 ถือว่าเป็น step ที่ 2 โดยสมบูรณ์แบบนะครับถ้าเกิดว่ากราฟมันยังขึ้นอยู่นะครับเราก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะฮะพอหลังจากเกิดการ pullback มาที่ EMA 90 แล้วนะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับอันนี้คือ step ที่ 2 ก่อนนะข้อสังเกตคือแท่งนี้นะครับมันมีการ pullback มาแตะเห็นไหมฮะเส้น EMA 90 ตรงนี้ นี่คือ 90 นะฮะ ดังนั้น step ที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับก็แสดงว่าอะไรครับราคามีการย่อแล้วย่อแล้วเพื่ออะไรครับเพื่อจะไปต่อ ดังนั้นเราจะต้องหา price action นะครับหรือว่าตัว PA ตรงนี้ ที่นะครับสามารถจะนะครับเหนี่ยวนำให้กราฟนั้นมีการกลับตัวไปต่อ ตัว PA ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้ก็คือตัว reversal bar ครับ เพื่อนๆที่เคยเรียนคลาส Advanced กับผมนะครับ Advanced Course นะก็จะสามารถทำกำไรได้จากตัว reversal bar ได้เป็นอย่างดี แล้วก็รู้จักมันเป็นอย่างดีนะฮะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเรียนนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับว่าตัว reversal bar นะมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองไปดูกันสั้นๆนะครับตัว reversal bar นะครับก็จะประกอบเป็น 2 อย่างนะครับก็จะมีเป็นลักษณะของ bearish reversal นะครับก็คือกลับตัวเพื่ออะไรครับเพื่อลงต่อกับอะไรครับ bullish reversal ก็คืออะไรครับเทรนด์มันลงมาแบบนี้เจอแท่งนี้นะครับกลับตัวเพื่อขึ้นทันปะ ทั้ง 2 อย่างแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องเจอในตลาดจริง แต่ว่าเราลองมาดูนะครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะเป็น bearish เมื่อไหร่ถึงจะเป็น bullish มาดู bearish ก่อนนะ การกลับตัวเพื่อลงนะครับบาร์ที่สำคัญของเราคือบาร์ตรงกลาง ทันไหมเราจะดูเพียงแค่ 1 และ 2 เท่านั้น ทันปะ บาร์ที่1นะครับเกิดอย่างไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของ bar chart นะครับ เปิดซ้ายปิดขวาดูง่ายๆนะครับ open ตรงนี้ close ตรงนี้นะครับ เปิดซ้ายปิดขวาด้านบนคือ high นะครับ ด้านล่างคือ low อันนี้ก็เปิดซ้ายนะครับ open ปิดขวา มันก็จะดูได้เร็วนะครับ ตัว bar chart นะ ข้อสำคัญของ bearish reversal นะครับ นั่นก็คือแท่งที่1เนี่ยเกิดอย่างไรก็ได้ ส่วนแท่งที่ 2 แท่งสำคัญนะครับ มีข้อแม้ก็คืออะไรครับ จะต้องมีการซื้อนะครับ ดันราคาจน break high ของแท่งแรก ที่ผมตีเส้นสมมุติสีแดงให้เห็นไหมราคาถูกซื้อขึ้นไปในจังหวะแรกนะครับ ซื้อขึ้นไป หลังจากนั้นนะครับ ราคาอะไรครับ มีการถูกขายในท้ายตลาดนะครับทำให้ราคาปิดนะครับ ตัว close ตรงนี้กิ่งด้านขวาเนี่ยปิดต่ำกว่า high ที่มันเคยเบรกขึ้นไป ก็คือปิดใต้เส้นสมมุตินั่นเอง ดังนั้นมันต้องเกิด 2 เหตุการณ์นะครับ 1 break high ของแท่งที่ 1 แต่ 2 นะครับ ราคาปิดปิดต่ำกว่า high แบบนี้นะครับ แท่งที่ 3 คือแท่งนี้ ก็อนุมานได้ว่าครับ ราคานั้นจะมีการหมุนนะครับ หรือว่ากลับตัวลง มีโมเมนตัมของการขายตรงนี้นะครับ แรงขายตรงนี้ยังอยู่ แท่งที่ 3 อาจจะยังมีการขายต่อ ก็มีโอกาสที่จะลงนะครับ เราจะเปิด sell ที่ตรงนี้ก็ได้ ดังนั้นนี่คือที่มาของ bearish reversal คล้ายๆกับซื้อขึ้นไปก่อนจังหวะแรกนะครับ หลอกรายย่อยแล้วก็ตบกลับลงมานั่นเอง ส่วนถัดมาคือ bullish reversal นะครับ ดูเหมือนกันนะครับ แท่งที่ 1 และแท่งที่ 2 แท่งสำคัญคือแท่งที่ 2 กลับกันนะครับ จังหวะแรกนะครับของ bullish reversal ต้องมีแรงขายลงมาก่อน ขายจนเลยครับ หลุด low ของแท่งที่ 1 เห็นไหมเนี่ย sell ลงมา แต่ท้ายตลาดนะครับ มีการดีดกลับนะครับ มีผู้ซื้อกลับมา มาคุมตลาด ส่งผลให้ราคาปิดนะครับ ปิดสูงกว่า low ที่มันเคยเบรกขึ้นไป เกิด 2 เหตุการณ์นะ 1 คืออะไรครับ ขายจนหลุด low เหตุการณ์ที่ 2 คืออะไรครับ มีการซื้อจนราคาปิดกลับมาเหนือ low ของแท่งที่ 1 ดังนั้นนะครับ แท่งที่ 3 ที่ราคาเปิดตรงนี้ จึงอนุมานได้ว่าอะไรครับ อาจจะยังมีการซื้อนะครับหลงเหลืออยู่นะครับ มีdemand ก็มักจะมีราคาการกลับตัวเพื่อขึ้น หรือว่าเปิด buy ได้นั่นเอง อันนี้คือลักษณะของ bullish reversal ตัดกลับมาตัวอย่างของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าบาร์ที่มันมีการมาพักตัวตรงนี้นะครับ มันเป็นรูปทรงของ reversal bar แบบลักษณะของ bullish นะฮะ bullish หมายถึงว่าอะไรครับ มันมีการ break low ของแท่งที่ 1 ตรงนี้ แท่งสีเขียวตรงนี้นะคือแท่งที่1นะครับ อันนี้คือแท่งที่2เนาะ จะสังเกตว่ามีการ break low ของแท่งที่ 1 แล้วราคาปิดก็สามารถอะไรครับ ดันกลับมาปิดได้สูงกว่า low ของแท่งที่ 1 ดังนั้นนะครับ แท่งที่ 2 ตรงนี้เป็นลักษณะของ reversal bar เพื่อกลับตัวขึ้นนั่นเองนะครับ พอเจอแบบนี้แล้วนะครับ reversal bar ที่ EMA 90 ผมก็จะทำการ take action โดยการตั้ง pending order นะครับ เปิด buy stop ได้เลยนะครับ ที่ high ด้านบน ส่วน SL นะครับ ไว้ที่ low ด้านล่างเผื่อ buffer ประมาณ 3-5 pip RR อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ เราก็คาดหวังว่ามันมีการนะครับ pull back กลับลงมานะครับ พักตัวที่ EMA 90 ไม่พอ มีสัญญาณการกลับตัวแบบ reversal bar เพื่อไปต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัว psychology ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนะ เดี๋ยวลองดูนะ หลังจากนั้นนะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นไป TP สำเร็จ เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเราจะ re-entry ต่อก็ไปเรื่อยๆนะ ทบทวนเหมือนเดิมนะครับ ต้องรอให้ราคานั้นมีการอะไรครับ pull back กลับมาที่เส้น EMA 90 อย่างตรงนี้มัน pull back เหมือนกันนะครับ แต่ pull back มาที่ EMA 50 ไม่นับนะฮะ เราจะนับที่ 90 เท่านั้น โอเคนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามันเกิดตัว reversal bar ขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับเพื่อนๆมองออกไหม ตรงนี้คือแท่งที่ 1 นะครับ อันนี้คือแท่งที่ 2 ข้อสังเกตคืออะไรครับ แท่งที่ 1 เกิดอย่างไรก็ได้นะครับ ส่วนแท่งที่2เนี่ยครับ มีการ break low คือเส้นสมมุติที่ผมขีดตรงนี้เนาะนะฮะในจังหวะแรกเห็นไหมมีการขายลงมาก่อน แต่จังหวะที่ 2 มีการซื้อกลับทำให้ราคาปิดนะฮะได้อยู่สูงกว่า low ที่มันเคยเบรกผ่านไป ดังนั้นตรงนี้นะครับคือรูปแบบของ reversal bar แบบ bullish นะครับเพื่อที่จะขึ้นต่อนั่นเอง พอเราเจอแบบนี้แล้วนะครับตาม step ของเราเลยก็ทำการเปิด buy stop นะครับตั้งไว้ที่ high ด้านบนนะครับ ส่วน SL วางไว้ที่ low ด้านล่างคำถามถัดมาคือแล้วถ้าเกิดว่าราคามันไม่ไปชน buy stop นะฮะอย่างเช่นแท่งถัดไปเนี่ยสมมติว่าราคามันเปิดตรงนี้แล้วมันวิ่งลงมาเลยนะผ่าน stop loss แต่ไม่ได้ชน buy stop ที่เราตั้งไว้ ทำอย่างไรนะครับ ก็แค่ cancel order ตรงนี้ทิ้งเท่านั้นเองนะครับ แท่งถัดไปเห็นไหมราคาก็ไป trigger โดนละนะครับ ตรงนี้ก็ TP สำเร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็เป็นการเล่นซ้อนๆกัน 2 ไม้นะครับ ดังนั้นโซนที่เราจะเล่นนะครับ ก็คือโซนที่มันมีการมา pull back แล้วเกิด reversal bar ที่ EMA เส้น 90 ของเรานะครับ อย่างเช่นบริเวณตรงนี้ และบริเวณตรงนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนตรงอื่นมันจะมี fall ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นละกันนะ นอกจากเพื่อนๆทำการ back test สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ตัวอย่างของขาลงก็คือตรงกันข้ามนะครับ ไล่เรียงไปเลยทีละ step นะครับ อย่างแรกก็คือรอให้ตัว EMA นั้นมีการ cross over ตัดลงก่อนนะฮะ 50 ตัด 90 นะครับ โอเค จะเห็นว่าช็อตตรงนี้ยังนัวๆกันอยู่นะ โอเค ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่า EMA เส้นสีขาวนะครับ 50 ตัด 90 ลงเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แถวๆนี้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นทิศทางตรงนี้นะครับ direction ของ ตัวเทรนใหญ่นะ เราก็มองขาลงนะฮะ เราก็รอเปิด sell อย่างเดียว สิ่งที่เราต้องรอต่อครับ ก็คือรอการ pull back มาที่เส้นสีฟ้านะครับ EMA 90 แล้วก็รอให้มันเกิดลักษณะของอะไรเอ่ย ของ bearish reversal นะครับ หรือว่าการกลับตัวเพื่อลงนะฮะ กฎของการกลับตัวเพื่อลงคืออะไรเอ่ยนะฮะ ก็คือต้องเบรกเลยครับ นี่คือแท่งที่1นะ ต้อง break high ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีราคาปิดที่ต่ำกว่า high ที่มันเคยเบรกเห็นปะแล้วเราก็เปิด sell ต่อนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจริงนะครับ เมื่อกี้ผมพอดเป็นวาดสเก็ตให้คร่าวๆนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะบอกว่ามันงงกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ลองดูตัวอย่างจริงดีกว่า ตรงนี้จะสังเกตว่ากราฟราคาก็ยังไม่ได้มีการ pull back กลับไปนะครับ ตรงนี้เราก็ยังรอคอยอยู่นะ ตรงนี้มีเริ่มกลับเข้าไปที่เส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ไปถึง 90 ตรงนี้ผมเห็นแล้วนะครับ ข้อสังเกตคือตรงนี้นะครับ high ตรงนี้นะ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 นะครับ ข้อสังเกตคือตรงนี้เป็น reversal bar แบบ bearish เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามีการ break high เห็นไหมฮะ ในจังหวะแรก break high ขึ้นไปนะครับ แล้วก็โดนดีดกลับลงมาครับ เพราะอิทธิพลของอะไรครับ ขาลงนั่นเองนะครับ คน sell ลงมา ทำให้ราคาปิดต่ำกว่า high นะ break high ปิดต่ำกว่า high เพราะฉะนั้นแท่งนี้ reversal bar แบบชัดเจนแน่นอนนะครับ กลับตัวเพื่อลงนะครับ อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องไปเลยครับ พักตัวที่ EMA 90 ด้วย อันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ ครบทุก step แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิด sell รอไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่ low นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ วางไว้ที่ high เผื่อ buffer ด้านบน หลังจากนั้นก็ตั้ง TP ไว้ที่ 1.5 เท่า ทองนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ผมทำ test มาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับการเล่น reversal bar บน EMA 90 นะ เดี๋ยวลองไปดูผล test กันต่อนะครับลองดูช็อตนี้ก่อน ก็เปิดออเดอร์สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ปิด TP ไปสำเร็จ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันวิ่งขึ้นมานะครับ มาแตะ 90 นะครับ เพื่อนๆก็ต้องมองหาตัว pattern ของตัว reversal bar แบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้เกิดนะเองนะครับ ก็เลยไม่มีไม้ sell ต่อลงมา โอเค อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ การเล่นเทคนิคแบบระบบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเชื่อสถิติเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับผมทำการทดสอบ 1 ปีย้อนหลังนะครับ บนคู่เงินทองคำนะฮะ time frame 4 ชั่วโมงบนกราฟของ Tickmill Broker ผลนั้นมีความน่าสนใจมากๆนะครับใน 1 ปีที่ผ่านมาด้วยระบบนี้นะ อยากให้เพื่อนๆลองไปดูนะครับ เรามาคุยกันหลัง backtest จบครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ backtest ทุกไม้ทุกช็อตนะครับผมทำการทดสอบประมาณ 1 ปีย้อนหลังนะครับก็คือวันตั้งแต่วันที่ 23 เดือนมิถุนายนปี 2022 จนถึงปัจจุบันนะครับก็คือวันที่ 25 เดือนสิงหาคมปี 2023 นะครับ 1 ปี 2 เดือน โดยใช้ indicator ตัวช่วยนะฮะก็คือตัว reversal bar นะครับตัวช่วยดู price action combo indicator นะครับหลายๆคนเคยได้ไปแล้วนะครับตัวนี้ นะครับการเซตค่าก็ไม่ยากนะครับตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็ติ๊กเป็น false ไว้นะครับ อย่างเช่น pin bar ไม่ได้ใช้นะครับ inside bar ไม่ได้ใช้ engulfing bar ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วน reversal bar ได้ใช้วันนี้ก็ติ๊กถูกเป็น true ไว้นั่นเองนะ เพื่อนๆสามารถขอรับ indicator ตัวนี้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker นะครับ broker ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ พอร์ตหลักๆผมอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ฝากเงิน 200 เหรียญขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการแจ้งภาพเข้ามานะครับ ทาง Line แอดของ Sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้เท่านั้นเองนะครับ indicator ก็จะขึ้นตัวโชว์นะครับ เช่นถ้าเกิดว่ามันเป็น reversal bar นะครับ ในลักษณะของ bearish แบบนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นเป็นจุดสีแดง เห็นไหมจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมต้องเข้าออเดอร์นะฮะ เพราะว่ามันเป็น reversal bar แล้วพักตัวที่ EMA เส้น 90 คือเส้นสีม่วงด้านบนตรงนี้ เช่นเดียวกันนะครับ แท่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันโชว์เป็น reversal bar สีแดงนะครับ จุดสีแดงตรงนี้ก็แสดงว่ามี reversal bar เกิดขึ้น แล้วมันก็ไปแตะนะครับตัว EMA 90 ด้วยนะ ก็ทำการเข้าออเดอร์นะครับ เป็นลักษณะของ pending ตรงนี้ แล้วก็ได้กำไรไปทั้ง 2 ไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานง่าย ๆนะครับ เรามาดูผลการทดสอบกันนะครับ ผลการทดสอบอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ equity curve ขึ้นอย่างชันสวยงามมากนะครับ 1 ปี 2 เดือน ฝากเงินไป 1,000 เหรียญนะครับ win rate 65.7%นะครับ RR 1.5 เท่า กำไรนะครับ PNL สูงถึง 213%เทรดไปทั้งหมด 38 ไม้ชนะ 25 แพ้ 13 ต้องมีสถิติแบบนี้นะครับ เราถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะครับว่าระบบแบบนี้มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะฮะ Profit Factor อยู่ที่ 2.88 นะครับ Edge Score อยู่ที่ 81.5 ส่วน Maximum Drawdown นะครับ ยังไม่ถึง 10%เลยเนี่ย อยากให้เพื่อนๆดูเลขตรงนี้ให้ดีนะฮะ Maximum Drawdown นั้นอยู่ที่ 5.75% เท่านั้นเองนะครับ ผมใช้ risk per trade อยู่ที่ 5%ก็หวังว่าจะเป็นระบบที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับกำไร 213 กับการดูแค่การ pullback แล้วก็ดู reversal bar ในการเทรดทองคำผมว่ามันง่ายและคุ้มค่ามากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดทดสอบในสินค้าอื่นๆแล้วก็ time frame อื่นๆต่อนะครับ และได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ผมและเพื่อนๆก็จะได้ทำการพัฒนาต่อหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมนำ indicator ตัวไหนนำระบบแบบใดนะครับ ไปทำการทดสอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ